สวัสดีครับวันนี้พามาดูบ้านนะครับบ้านทาวน์โฮมครับชั้นเดียวครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ บ้านรีโนเวทใหม่นะครับอยู่หมู่บ้านภัทรแกรนทาวน์นะครับอยู่ตลาดวรกิจนะครับเส้น เข้าไปเครือสหพัฒน์นะครับผมนี่ครับ หลังนี้เลยครับผมหลังสีฟ้านะครับ ทำให้ใหม่หมดนะครับผมเป็นบ้านมือสองนะครับทำให้ใหม่หมดปูกระเบื้องครับปูกระเบื้อง โรงจอดรถเนี่ยครับ หน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในตัวบ้านนะครับ นี่ครับ ประตูบานเลื่อนนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ ไฟยังไม่มาครับรออยู่นะครับ อันนี้เป็นพื้นปาเก้นะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัวครับ ทำสีให้ใหม่หมดนะครับ นี่ครับ เข้ามาห้องโถง ซ้ายมือห้องข้างหน้าก็จะเป็นห้องนอน1ห้องนะครับ นี่เลย ห้องที่2นี่ครับ ห้องที่2มันจะมืดๆหน่อยครับผม มันจะมืดๆหน่อย โอเค นี่ครับ ข้างหลัง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำ จะมืดๆหน่อยครับห้องน้ำก็จะมี ที่อาบน้ำชักโครกนะครับนี่ครับ โอเคครับผมห้องน้ำ ครัว นี่ครับ ถังน้ำสำรองนะครับมีให้นะครับ นี่ครับปูกระเบื้องให้นะครับครัวมีเคาน์เตอร์ซิงค์ มีตัวดูดอากาศนะครับผมตัวหมุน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 นะครับ นี่ครับ นี่เลย อันนี้ห้องโถง ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0806404479 นะครับ อยู่หมู่บ้านภัทรแกรนทาวนะครับ อยู่ ตลาดวรกิจนะครับ เส้นเข้าเครือสหพัฒน์นะครับผม ติดกับหมู่บ้านเอวานิวนะครับนี่ครับ เป็นทาวน์เฮาส์นะครับล้านต้นๆนะครับราคาล้านต้นๆนะครับผมราคาล้านต้นๆ ปิดก่อน นี่นะครับสวยๆเลยครับปูกระเบื้องให้สวยๆครับ นี่เลย ปิดประตูก่อน นี่นะครับทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมบ้านมือสองนะครับราคาล้านต้นๆเองครับ ส่งเดือนละไม่กี่บาทครับเท่ากับ เราส่งเท่ากับเช่านะครับผม นี่ครับสำหรับวันนี้ผมก็พามาดูเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ